คอกี่มิลนาย
32ครับ
เนี่ยนะ32เนี่ย
หรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยว26เนี่ย
26 หรอ
26หรือ 25วะ นาว่า 25นะ
26
เนาะ
ครับ
25เดี๋ยวนี้
ก็มัน 59ครับ
นะครับฝากขายนะครับนี่ขายเท่าไหร่
650ครับ
650เนาะมีจุก2เสียงด้วย นี่ เทอร์โบสปีด650 โอเค
ครับผม
นะครับน้องฝากขายนะครับ650สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ เทอร์โบสปีด เนียนๆสวยๆเนาะไม่มีบุบเนาะ ไม่มีบุบ
อันนี้ก็ของมันอยู่แล้ว
นิดหน่อยไม่เป็นไร ครับ
ละลายขูด